ใช่ นี่ผมยังไม่ได้วาดให้ชัดเจนว่าตัวเก่าหรือตัวใหม่ ยังไม่ได้
ไอตัวขยายใหญ่ขยายไปแล้ว
นี่แล้วเรายังไม่มีปรินเตอร์นี่รอก่อน ก็ผมไล่ให้ฟังแล้วว่าหลักหน่วยเขาจะสอดมาแล้ว3 3 7 6 9เห็นไหมนี่เขาตบมานี้ถ้ามันดูอีกทางหนึ่ง มันมีสองทางนะ3 6 9 1 7 1 7แล้วก็2 3 7 6 9มาตกนี้เห็นไหม เมื่อกี้ก็ออก19เห็นมันมีได้สองฝั่ง มันอยู่ข้างกรอบกับอยู่ในกรอบหวย มันจะบ่งบอกแบบนี้อันนี้ผมพยายาม อย่าทิ้งตรงนี้ผมว่า มีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะถามว่า9จะมาไหมไม่รู้อะแต่ว่า ในกรอบเขาได้เขาเชื่อมได้หมดเพราะว่า พอ0 0เสร็จก็มาเข้า1นะเขาถ้าก็เกิดเขาจะเดิน9ก็ได้ไม่น่าเกลียด หวยงวดนี้มันขายตัวเก่าๆอ่ะนะ ตามมุมมองผมว่าตัวเก่าๆแต่ทีนี้เราไปหาที่ยืนยันอีกว่า หลักการว่าเอามันจะมาแน่นอนหรือเปล่าแบบนี้เราก็ไปไล่ที่อื่น มันมีน่าสนใจอยู่ที่สไตล์ หวย สไตล์หวยตัวนี้ งวดที่แล้วผมกะคาดการณ์ว่า19เขาจะไปอยู่ตัวหัว84จะมาอยู่ตัวท้ายแต่เราหวยออกจริงๆ84ไปอยู่หน้า19มาอยู่หลังก็เลยเอ้าเราพลาดตรงไหนแบบนี้ เราก็ไปนั่งดูสิ่งที่เราไม่เชื่อว่าเขาจะทำ เขาก็ทำมันก็ออกจริงๆอะ มันเป็นไปได้นะงวดนี้เราเลย ถ้าตามมุมมองผมถ้าเชื่อตามสเต็ปสไตล์แบบนี้ผมว่า วันนี้1ยังมาหลักสิบนะเบื้องต้นนะผมวิจารณ์ไปก่อน จะเป็น1อะไรไม่รู้บนนะ แต่ว่าถามมันจะเป็นไปได้ไหมแต่ตามคำนวณแล้วว่าเป็นไปได้ดึงหวยสไตล์มาใช้ คือเห็นภาพว่าเขาจับอย่างนี้ออกอย่างนี้แล้วก็ตัวต่อไปคือออกอย่างนี้ นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูจะรับทันหรือเปล่า อันนี้เฉพาะสไตล์ของตัวนี้เรายังยึดใช้ได้ แล้ว บันไดเก่ายังใช้ได้ ถ้าเขามาเขาก็มาคาบเส้น นี่ สไตล์หนึ่งที่ผมจะให้ดูคือมันจะสัมพันธ์กันไปหมด บันไดตัวนี้เราบอกทุกงวดนะ โอเคเรา เป็นหลักสิบนะนี่ มันจะเป็น ใช่หลักสิบไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อนไปเดี๋ยว เริ่มจาก9นะเริ่มจาก9 9 1 1 1 5 5ออก5 2 7ออก7 3 0ออก0 7 0ออก0 6พอ1ปั๊บมาเข้า19ก็0 19เลย แล้วคาบเส้นนี้มีเปอร์เซ็นต์ออกนะนี่ ถามว่าตัวเก่าอย่างไรถ้าเข้าหนึ่งอ่ะหนึ่งอยู่ มันมีตัวเชื่อมอยู่สองตัวคล้ายกันนี่เห็นไหม เข้าหนึ่งอีกตัว ตัวนี้เข้าหนึ่งสามตัวช่วงเขาเริ่มแล้วมาสรุปตัวนี้ถ้าเข้ามาเข้าหนึ่งอีกก็ มันก็ไม่พ้น15 16ไล่ได้15 16ถ้าไปดูกับกรอบแปดหลักแสนก็ได้1 15 16 18นี่ได้นะ ถ้าหนึ่งมาผมว่า เอาแนวคิดเรามาบวกกับบันไดแล้วก็บวกกับกรอบเนี่ยมีโอกาสที่หนึ่งจะมาอีกรอบหนึ่ง
11
แต่ตัวท็อปฮิตที่เราชอบถูกก็คือ15
ก็ 19มันออกไปแล้ว
นะ ถ้า19มันแล้วแต่ถามว่าเขาจะมาออก18ได้ไม่ได้นะนี่ ถ้าแปลไปตามปกวันได้อ่ะ นี่ผมพยายามยึดว่าใจเย็นๆก่อนว่าจะเป็นเลขตัวไหน ที่ผมให้พื้นฐานคือตัวเก่า คือ795นี่คือเป็นตัวเก่าให้ไว้ก่อน อันนี้เลขล่างผมก็ยังสุ่ม
ยังไม่ชัดเจน
ถามว่าที่แล้วงวดที่แล้วผมพลาดยังไง ก็97165ทีนี้ผมดู99ผมก็บอกว่า ให้จับข้างๆ99งวดนั้นผมบอกอยู่หวยเขาก็ไปออก71แล้ว71นี้99 71ผมไปให้27นะเห็นไหม27แต่หวยออก65งวดต่อไปก็อยู่แถบนี้เห็นไหม ก็ไม่เป็น89 78หรือจะ70อะไรอยู่บริเวณนี้ล่ะอาจารย์นี่ เลขล่างเขาอยู่แถบนี้คาบเส้นเหมือนกันเลขล่าง เบื้องต้นนะสันนิษฐานตามบันไดนะนี่ ให้ดูอีกรอบ99 77อะไร71เขามันออกอะไรก่อนนะก่อน99
ก็
73 73เขาไม่โชว์นะ คือดูง่ายๆ73เขาไม่โชว์แล้วมา99แล้วมา71แล้วมา65
06
คือ71เนี่ยเขาเป็นตัวนอน65เป็นตัวทะแยง แต่ถ้ามางวดนี้ที่ผมให้78ก็เพราะเขาเป็นตัวนอน หรือใครจะเอา89หรือ70อะไรอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ในคาบเส้นนี้ มีโอกาสที่จะเป็นเลขล่างสูง ช่วงปลายนิ้วผมนี่แหละ นะ
ตื้นๆเลยเนาะ
ถ้าเป็นบนนี่ก็ น่าจะอยู่บริเวณนี้เลขบนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอยู่แถบนี้ ถ้ามาออก915ตัวเก่าก็ถือว่าไป
สวยงาม
สวยงาม พอเลขตัวเก่าคนคิดว่าไม่ออกมันก็จะออกได้ นี่แหละพอเข้าหนึ่งปั๊บถ้ากระบิดมาทางหนึ่งหลักสิบปั๊บ นี่ตัวหนึ่งมันพ่วงเยอะไม่รู้หนึ่งอะไรมั่ง14 15 16 11 17เห็นไหม แต่ถ้าไปดูในกรอบแปดหลักแสนมี18ด้วยแบบนี้ ซึ่งมันแปลเป็นไปได้ด้วยนี่อันนี้คือผมว่า FC ให้จับเองมั่งก็ไปจับมั่งผมยังพลาดอยู่ตรงนั้นตลอด ไม่ว่าเริ่ม มันมาเข้า1เป็น19เนาะ ครั้งสุดท้ายเขา411เราให้403นะงวดนั้น
ใช่
หวยออก40 411 step สุดท้ายของ8หลักแสน แล้วก็ครั้งสุดท้ายของ8หลักแสนเขามาออก อะไรนะ8หลักแสนครั้งสุดท้ายมาออก มันไม่ไกลนี่411นั่นแหละแต่งวดนั้นเราให้403แต่เขาก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เห็นไหม
มันวนมาเรื่อยๆ
เราให้403แต่หวยออก411วันนี้ถ้าเขาหลบมา1หลักสิบก็ ไม่กี่ตัวเบื้องต้นปูพรม15 16 18นี่อยู่ใกล้ๆเอา1จับรอบนี้ นะครับเบื้องต้นนะถ้า1มาอีกก็โอเค กรณีถ้า9มาก็อยู่ในนี้เหมือนกัน น่าจะง่ายๆ5 9 7 9 4ก็ได้อะไรแบบนี้จับอยู่ คือ0นี่คือ06พอเข้า1คือ19ถ้า1ยังซ้ำอีกคือ หลักหน่วยก็ยังจะอยู่ข้างๆตรงนี้อยู่ในกรอบด้วยนะผมมองแบบนี้ อย่าเพิ่งทิ้งเมื่อตรงนี้ให้พยายามศึกษาดีๆดูดีๆนะ
เจาะให้มันแตกนะครับ
อ๋อผมเก่ามา2ตัว อ๋อเลขโบราณยังติดใจอยู่นั่นนี่ มันจะเป็นสูตรเลขโบราณหรือเปล่า คือมันต้องใช้เวลานะของแบบนี้มันไม่ใช่มันจะถูกง่ายๆอ่ะ คือถามบางครั้งผมก็ทำไม่ได้อ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ คือเรารู้อยู่แต่ว่าเราจะไปเขียนทุกตัวมันก็ไม่ได้ เราต้องจับเอาอ่ะถ้าจับผิดก็คือผิดไปเลยอ่ะนะ คือนี่ผมบอกสไตล์แล้ว เลขยังไงก็8หลักแสนคือ ทั้งวันนี้อยู่ในกรอบนะไม่มีปัญหาแต่ถ้าหลุดนอกกรอบเราจะไปยังไง แล้วหวยสไตล์เมื่อกี้ผมยกให้ดูว่า0หลักแสนเข้ามา2งวด รู้สึกว่า ผมมองอยู่ทำไมผมพลาดได้ไงแบบนี้ผมนั่งคิดไปแล้วล่ะนี่งวดนี้ ตามประเด็นน่ะเขาต้องมา1หลักสิบอะ ถ้าเขาเลือก1กับ9เขาจะเลือกตัวเก่าก็เป็น9กับ5อะไรแบบนี้ นี่ผมจับประเด็นสไตล์เขาจะเป็นเลข1 1จะเป็น1อะไรแบบนี้ ทั้งที่คนไม่คิดว่าหวยเขาจะดีดไปทางอื่นแล้วล่ะ แต่เรายืนยันว่าหวยตัวเก่าน่าจะมาตัวแบบนี้ นะครับก็เลยพยายามให้ดูก่อนแต่ว่าผมยังไม่เขียนอะไรมากอ่ะ ผมเอาตัวเมนไว้ก่อนคือถ้า9มาก็อยู่ประมาณนั้น ทั้งที่ว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านี่เราไม่รู้นะ เราดูทางบันไดเขาไปได้ แต่ถ้าเขามา ถ้าตามดูกรอบ8หลักแสนเขาจะเข้ามาที่0กับ1แล้วก็1ช่วงต่อไปเขาจะเข้าตัวไหนถ้าซ้ำ1ก็อยู่ที่เดิม หลักหน่วยก็เปลี่ยนนิดหน่อย แต่ถ้าเขาไปดึง9 9เป็นหลักสิบก็ตัวปูเขาก็ไม่เกิน95 96ตัวเดิมอีกนะ เผื่อไป97เลขท็อปฮิตของเขาอั้นตลอด695